จังแล้ว สิบหกนาทีเอาคือไวแต่มื้อนี้ มันแดดออก เอา นั่งสมาธิ หลับตาลงไปดีๆมือขวาทับมือซ้าย นั่งตรงๆ นั่งอยู่ในท่าที่มันสิมั่นคงมั่นคงทั้งทางกาย มั่นคงทั้งทางใจ เฮ็ดจั่งใดมันสิมั่นคงตั้งใจให้มันอยู่กับพุทโธพุทโธพุทเข้าโธออกพุทเข้าโธออก สร้างความมั่นคงให้เจ้าของสร้างความมั่นคงให้ร่างกายก็คือการท่านั่งที่มันอยู่ท่ามั่นคงสร้างความมั่นคงให้จิตใจก็คือใจผูกกับคำบริกรรมคำคิดภาวนา คำภาวนาบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธเข้าไปสืบเข้าไป หรือว่า พุทโธกับลมหายใจเข้าผูกเข้าไปอยู่นำกันอีกเฮ็ดให้ใจมันมั่นคงเฮ็ดให้สติมั่นคงบ่แม่นใจมั่นคงอย่างเดียวก็คือสตินี่ล่ะมั่นคงคันใจมั่นคงจักมั่นแนวใดบ่ฮู้จักเบิ่งสติหลงๆลืมๆนับเข้าไปเนี่ยก็ลืมแน่หรือว่าเผลอสติแนวนั้นแนวนี้เนี่ย อันนี้เอิ้นว่า ฝึกสติให้มันมั่นคงเฮ็ดสติให้มันมั่นคงส่วนมากนะคนบ่มีสติคันเว้าเรื่องปฏิบัติธรรมมีแต่เว้าเรื่องปฏิบัติธรรมขั้นสูงแนวนั้นแนวนี้แล้วเบิ่งบ่มีสติย่างก็บ่มีสติยืนเดินนั่งก็บ่มีสติ เบิ่งคนบ่มีสติเบิ่งคนเมาเหล้ามันบ่มีสติมันย่างไปย่างมามันบ่รู้จักคิดบ่รู้จักหน้าที่บ่รู้จักการกระทำบ่รู้จักตัวเจ้าของบ่รู้จักสัมปชัญญะบ่รู้จักระลึกรู้ถึงเจ้าของ เจ้าของเป็นจังใดบ่รู้จักเจ้าของบ่รู้จักความเงินตัวนี่ล่ะคันมันนั่นบ่รู้จักเจ้าของก็แสดงว่าบ่ได้ภาวนาคันภาวนามันก็รู้จักเจ้าของรู้จักความเป็นอยู่ความเป็นไปความเป็นมาของเจ้าของอ่า เป็นจังใดเจ้าของเป็นจังใดในสถานะใดหรือว่าอีหยังสิล่ะอันนี้ล่ะระลึกรู้ก็คือสติสัมปชัญญะเพิ่นเลยว่าสติมันจำเป็นที่ทุกเมื่อ ส่วนมากมันน่ะลืมข้าวบ่แม่นลืมข้าวล่ะเผลอเล่อไปหลงไปหลงละเรื่องไปหลงว่าเจ้าของ เป็นจังซั่นจังซี่จะว่าเพิ่นเห็น เบิ่งเจ้าของเบิ่งเจ้าของครูบาอาจารย์ผู้ใดมาเทศน์เพิ่นก็มีแต่ว่าให้มาเบิ่งเจ้าของเอ่อธรรมะอยู่ไสก็บอกให้น้อมมาใส่เจ้าของโอปนยิโกลงมาใส่เจ้าของเบิ่งเจ้าของสอนเจ้าของ คันบ่สอนเจ้าของน่ะบ่มีผู้สอนให้ก็เลยเน้นมันอยู่หม่องสอนเจ้าของเบิ่งเจ้าของผู้ใดมาสอนครูบาอาจารย์องค์ใดมาก็มีแต่ว่าให้เบิ่งเจ้าของเบิ่งอ่าทางนอกเบิ่งทางในเบิ่งใจเบิ่งร่างกายเบิ่งจิตใจเบิ่งอยู่นี่แหละเบิ่งอยู่นี่เที่ยวในกายนครเบิ่งอยู่เบิดอันมือก็บ่จบบ่สิ้นเบิ่งอยู่เป็น ปีชี้ชาติก็บ่จบเบิ่งอสุภะสุพังอันใดสวยอันใดงามไล่ลงไปพุ่นกันอยู่นำกันอยู่นำเจ้าของคือเก่าบ่ได้ไปอยู่นำผู้อื่นบ่ได้ไปเบิ่งผู้อื่นบ่ได้ไปเบิ่งไผมาเบิ่งจนช่ำช่องเบิ่งจนชำนาญฝึกจนอยู่ สติจดจ่อแนบอยู่กับจิตแล้วก็ บ่ได้ วอกแวกไปทางอื่นกันนั่นน่ะมันจังแม่นมันจังถูกการปฏิบัติธรรมก็ได้เบิ่งเจ้าของอยู่นี่ล่ะเฮ็ดจังไดมันจัง แส่สายวุ่นวายมันจังออกไปนอกส่งไปนอกส่งไปใดเฮ็ดจังใดจังสิดึงมันมาสู่ความสงบได้ตัว มาพักมาผ่อนเอิ้นมาดึงใจเขามาพักก่อน คันดึงมาก็สิดึงดึงมาด้วยคำบริกรรมคำพุทโธนี่ละดึงมาด้วยลมหายใจเข้าออกนี่ล่ะดึงมาเบิ่งงัวเบิ่งควายเฮาก็ดึงเชือกมันมามันมีเชือกผูกกับไว้ผูกกับตัวมันไว้เฮาก็ดึงมันกลับเข้ามาอันนี้เฮาก็เอาคำบริกรรมเนี่ยผูกไว้ผูกกับอัน ใจเฮาไว้ผูกกับจิตเฮาไว้บ่ให้มันแส่สายออกไปทางนอกผูกไว้ดึงเข้ามาดึงเข้ามาเฮ็ดจังไดสิดึงเข้ามาได้ ดึงลามเข้ามาเอามาลามเข้ามาจ้อนมันเข้ามาผูกเข้ามาอยู่เรื่อยๆมันก็นำโตมันได้มันก็ไปได้พักได้ผ่อนท่านตัวเออเรื่องของความสงบจิตใจของเข้ามามันก็สิเกิดขึ้นโดยสงบกายสงบกายก็ บ่มีโรคบ่มีภัยมันก็ว่าเป็นสุขสุขขึ้นมาสุขจากการบ่มีโรคตัวอโรคยาปรมาลาภาความ บ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐตัวบ่ได้ว่าสินั่นนี้นี่หลายผู้มีโรคมีภัยนี่ มีเงินมีทองหลายก็บ่ได้ใช้ก็บ่ได้นั่นบ่ได้นี่ไปบ้าน เศรษฐีผู้หนึ่งก็ว่า ไม่ได้อยู่บ้านอยู่ซองก็เห็นตั้งแต่ผู้นั้นผู้นี้เห็นตั้งแต่พระพุทธเจ้าเห็นตั้งแต่นั่นเทวดามาหาจังซั่นจังซี่ เงินทองมหาศาลมีที่อยู่ แถวเชียงรากเป็นร้อยๆไร่เฮ็ดฟาร์มเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่ว่าเจ้าของไปนอนอยู่โรงพยาบาลโรคจิตจังซี่นี่ก็สิกลับมาฟื้นฟูเนี่ยอันนี้กับ ข้าเจ้าก็เลยว่าเป็นกรรมถามเมียบ้านเพิ่นว่าโอ้ยข้าเจ้าเป็นกรรมมันจักสิว่าจังใดมีเงินมีทองก็บ่ได้ใช้ มีอิหยังก็บ่ได้มีความสุขบ่แม่นว่ามีความเงินแล้วสิมีความสุขอันนี้ก็ เบิ่งเข้าไป เฮ็ดจังใดจังสิว่าเป็นลาภอันประเสริฐแสดงว่าเงินทองบ่แม่นลาภอันประเสริฐสุขภาพร่างกายเป็นลาภอันประเสริฐ นะครับมีความสุขทางกายก็คือการบ่มีโรคส่วนในความสุขทางใจก็คือความสงบระงับของจิตของใจนี่แหละความสงบระงับใจสงบใจก็คือสงบชั่วขณะนะอันนี้นัตถิสันติปรังสุขังนี่เพิ่นก็ว่า ความสุขจากสมาธิขึ้นมาที่จริงนั่นคันสิเว้าให้มันสุดก็คือความสุขจากการระงับ สงบระงับของกิเลสบ่มีกิเลสจักโตขึ้นมาอันนั้นนิพพานังปรมังสุขังขึ้นไปพุ่นอันนั้นจะเป็นความสุขขึ้นมาอีก เฮาสิให้มันสุขซ้ำใดเฮาสิลองสุขเบิ่งดูมันสิเป็นจังไดซั่นตัวแนวใดมันสิพอสิได้แนวใดมันพอสิเป็นเฮ็ดจังไดมันสิเป็นความสุขทางใจได้เฮ็ดจังไดสิเป็นความสุขทาง อ่าสงบระงับได้ก็เบิ่งเอานี่เบิ่งจากไหนก็เบิ่งจากลมหายใจเฮานี่เบิ่งจากการฝึกการจากการปฏิบัตินี่แหละถ้ามันไปเรื่อยๆมันก็บ่สงบจักเทื่อล่ะคือตัวคนนี่แหละวุ่นวี่วุ่นวายอยู่เรื่อยๆก็บ่สงบจักเทื่อบ้านเมืองก็คือกัน นาทีสันติปรังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบบ่มีเดี๋ยวนี้มันพยายามก่อบอดบ่ให้มีความสงบจังจ้ะก่อกวนอันนั้นกวนอันนี้ไป เกิดมองหันมองนี่เกิดขึ้นผู้นั้นก็ตั้ง บอดขึ้นมาก่อบอดขึ้นมามองนี่ก็ก่อบอดขึ้นมาอยากให้มันปะทุอยากให้มันแย่หามองมันสิอันวุ่นวายแต่ตัวแย่มองหันแย่มองนี่เฮ็ดจังไดบ้านเมืองสิวุ่นวายหลายๆไปแย่ผู้นั้นแย่ผู้นี้ตัว แย่รัฐบาลแย่แย่ในหลวงเนี่ยสถาบันกษัตริย์เข้าไปซั่นตัวบัดแย่ผู้นั้นแย่ผู้นี้ชั่วหน้าชั่วหลังเฮ็ดจังไดเฮ็ดมันวุ่นวายอ่าเพราะว่าคันมันเกิดความวุ่นวายแล้วมันก็มีผลเป้าหมายมันมีแนวหวังอยู่มีแนวคือต่ออยู่สิได้เข้ามากวมอำนาจมายึดอำนาจแทนเขาได้มาแทนมูลมาแทนทีแทนอำนาจเข้าไป อำนาจของรัฐบาลมันมีอำนาจในการบริหารพัฒนาประเทศชาติเจ้าของอยากเข้ามาก็ซัวให้มัน แตกออกมันอยู่สงบสนุกสุขสบายบ่ได้ดอกซัวให้มัน เดือดมันร้อนขึ้นเพราะมันเดือดร้อนมันก็สิได้แตกหนีแตกหนีก็สิได้เข้ามากลุ่มอำนาจแทนมาอยู่แทนตัวอันนี้ก็เป็น เรื่อง ของภายนอกเรื่องของ บ้านเมืองเขาเจ้ามันถึงเป็นแนวนั้นล่ะเรื่องกิเลสมันบ่ได้ว่าสิผู้ใดดีไปกว่ากันดอกจักสิว่าจังใดเบิ่งแต่เฮานี่ล่ะเบิ่งให้มันสงบแต่เฮานี่ล่ะซะก่อนบ้านเมืองเฮามันสงบแล้วมันก็บ่ผู้ใดมายุมาแย่เฮาอยู่นี่มาซัวอยู่นี่ล่ะมัน นิ่งมันอยู่โตแล้วมันก็พออยู่พอเป็นพอไปอ่าพอบ่ทันได้พออยู่นี่แต่มันแล่นมันวุ่นวายมันแล่นหน้าแล่นหลังหวนหน้าหวนหลังอ่าผู้พออยู่ก็อยู่ไสก็อยู่ได้เอาไปอยู่ไสก็อยู่ได้ผู้พออยู่นี่จังได้แล่นแล่นซาวใส่กันอืมจักสิว่าจังใดอันนี้ก็เป็นเรื่องของกิเลสกิเลสมันผลักดันอยู่ในใจมันผลักดันออกมาออกมามันก็ไปผลักดันเจ้าของบ่แล้วก็ไปส่วนหมู่มาเกิดไปนำเป็นพรรคเป็นฝ่ายขึ้นมาเป็นพรรคเป็นพวกขึ้นมาหาความสงบสิได้บ่คันมีสองคนนี่ก็สงบยากคันอยู่ผู้เดียวก็ยังสงบยากแต่ก็ยังสิไปมีสองอีกก็สิหาความสงบยากเข้าไปคันสิมีสามแห่งสิ ยากขึ้นไปเนี่ยอันนี้เป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นไปกลุ่มนั่นกลุ่มนี้สันตุบันหาความสงบหาความสุขอยู่ไสได้มันบ่ค่อยมีปัจจุบันบ่ค่อยสนใจอีหยังกับสนใจอยู่แต่ว่าผมบ่อยากใส่ใจบ่อยากให้ความสำคัญของมันนี่แหละเรื่องของ เรื่อง ของภายนอกไปสู่เรื่องของภายในเรื่องความสงบภายนอกเรื่องความสุขภายนอกก็เทียบเคียงกับมา ภายในเรื่องความสุขภายในเรื่องความสงบภายในมันก็ อยู่สัมพันธ์กันสัมผัสสัมพันธ์กันอยู่นี่นะบ่ว่าเรื่องภายนอกบ่ว่าเรื่องภายในอยู่ไสก็คือกันบ่ได้ต่างกันหมู่เฮาก็พากันเฮ็ดเอาพากันสร้างเอาแนวใดมันสิดีแนวใดมันสิ สงบแนวใดมันสิสุขก็อย่าสู่ไปเฮ็ด อันแนวมันขาดตรงข้ามกันแนวใดมันเด่นสิทุกข์แนวใดมันสิวุ่นวายกันคอยลดคอยละออกนี่ล่ะลดละเลิกนี่เป็นจังซี่ล่ะหลักการทางพุทธศาสนาเพิ่นเอิ้นว่าความเพียรเพียรพยายามให้มันไปถึงจุดหมายเฮ็ดให้มันถึงเป้าหมายอืมแนวใดมันสิเป็นทุกข์เฮาก็ตัดไว้ตัดทางของมันไว้แนวใดมันสิเกิดสุขเฮาก็เดินให้มันไปเอิ้นว่ามรรคแนวทางของการให้มันเกิดแนวทางเป้าหมายก็คือความสุขความสุขแบบยั่งยืนความสุขแบบระดับหนึ่งระดับสองระดับสามไปเรื่อยๆแนวใดแนวใดมันจะเกิดทุกข์ก็ลดลงไปลดลงไปการแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกตัวนากันเถิด เอาละพรบาดนี้ สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวาทิโตสัมภเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวาสาปิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภว โยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง หมดนี่มันน่าหลายไป